สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานฟังก์ชัน Loopback นะครับของตัว เอส เอส แอล ทู ทู Plus Mark ทู กันนะครับ ว่าจะมีวิธีการใช้งานยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยครับ ก็สำหรับวิธีการ setup บนตัวเครื่องนะครับ เราก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ผมก็แค่จะหมุนตัวปุ่ม Mix ตรงนี้นะครับ ไปที่ฝั่ง ยู เอส บี นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ กลับมาที่ตัวหน้าโปรแกรมนะครับ ก็จะเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ ให้เราทำการสร้างตัวโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราเปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ตัว Song Setup กันก่อนเลยนะครับอ่าให้เราเลือกตัว Playback Device แล้วก็ Recording Device นะครับ ให้เป็นตัว เอส เอส แอล ทู ทู Plus Mark ทู นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ Song Setup นะครับ แล้วมาที่ ไอ โอ นะครับ เราจะเห็นว่าตัว เอส เอส แอล ทู Plus Mark ทู ที่ผมเสียบกับเครื่องตัวนี้อยู่นะครับ มันจะมี Input มาให้ทั้งหมด สี่ Channel นะครับ ซึ่ง Input หนึ่ง กับ สอง เนี่ยก็จะเป็น Channel Microphone บนตัวเครื่องนะครับ ส่วน Input สาม สี่ นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชัน Loopback ที่เขา built in มาให้นะครับ ให้เราทำการสร้าง Input ขึ้นมานะครับ ผมก็จะกด add stereo track ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นผมจะเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ เพื่อกันลืมนะครับ Loopback แล้วให้เราทำการติ๊กนะครับ ให้เป็นช่อง Input สาม สี่ ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ฟังก์ชัน Loopback ของเราใช้งานแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะ apply ไปก่อนนะครับ แล้วกดโอเค แล้วให้เราทำการสร้าง track ขึ้นมาหนึ่ง track นะครับ วิธีการใช้งานฟังก์ชัน Loopback นะครับ ให้เราทำการเลือกตัว Input ที่เราสร้างเอาไว้นะครับ ก็คือ Input ของ Loopback หรือว่าบางคนอาจจะเป็น Input สาม สี่ อะไรแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการฟังก์ชัน Mute ตรงนี้นะครับที่ track แล้วกด Record นะครับ แล้วให้เราทำการเปิด YouTube นะครับ อย่างเช่นเราอยากจะลองอัด cover ดูนะครับ หรือว่าเพลงต่างๆที่เราต้องการนะครับ ให้เราทำการเปิดเสียงนั้นขึ้นมา อาจจะเป็น YouTube ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Spotify Apple Music อะไรแบบนี้ได้นะครับ หลังจากนั้นผมจะลองเปิดเช็ค YouTube นะครับ สังเกตว่าเสียงที่เรา play ออกมาจากตัว YouTube เมื่อกี้นะครับ ก็จะเข้ามาที่ตัวโปรแกรมทำเพลงของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะลองทำการกด Record นะครับ ขั้นตอนวิธีการอัดเสียงนะครับ ผมแนะนำว่าให้เรากด Mute Track ไปก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะเกิดอาการ loop ในตัวโปรแกรมนะครับ มันทำให้เกิดเสียงซ้อนขึ้นมานะครับอ่าแนะนำก็คือให้ลองกด Mute ไปก่อน แล้วเรากด Record ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการ play เสียงจากตัว YouTube ขึ้นมานะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำการ Record ตัวเสียงจาก YouTube เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราก็จะได้ไฟล์เพลงมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเสียงที่เราบันทึกเสียงมาจากตัว YouTube อ่าผมจะทำการกดปิดตัวปุ่ม Record นะครับ แล้วกดเปิด Mute ได้เลยนะครับ แล้วเราลองฟังดูนะครับว่าเสียงที่เข้ามานั้นเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นวิธีการใช้งานฟังก์ชัน Loopback นะครับสำหรับใครที่อยากลองอัด cover ง่ายๆนะครับ เราก็สามารถลองใช้ฟังก์ชัน Loopback เนี้ยอัดเสียงจาก YouTube นะครับ แล้วก็ลองเอามาบันทึกเสียงกับกีตาร์หรือเบสกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ